ครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับ วันนี้มียันม่านะครับ EF 393T นะครับมารีวิวนะครับที่สาขาใหม่ให้กับเพื่อนๆ FC ได้ชมกันสำหรับคันนี้นะครับราคาเพียง 265,000 บาทนะครับเล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับตัวนี้เก็บสีให้ใหม่เรียบร้อยนะครับอุปกรณ์ด้านหน้าแล้วก็หางสีไปครับ นิ่มๆนะครับคันนี้ไมล์ชั่วโมงการทำงานไม่ขึ้นนะครับ ผาน4 CMT ครับใบเต็มนะครับ ยางหน้า 90% นะครับยางหลังประมาณ 60% นะครับ สำหรับใครที่มีงบน้อยนะครับอยากได้เกียร์ shuttle ไว้ใช้งานนะครับตัวนี้เป็นรถใช้งานสำหรับครัวเรือนนะครับสำหรับครอบครัวเลยนะครับรถตระกูล3สูบนะครับของค่ายยันม่านะครับขึ้นชื่อในการใช้งานนะครับ ทนเร็วนะครับ รอบจัดนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับหรือใครที่ต้องการไปตัดหญ้านะครับนี่ครับ ไถมันไถเบิกนะครับนี่สบายๆครับ ดูงานดันนะครับ สวยๆราคาคุ้มครับระบบพร้อมใช้นะครับใครที่หารถงบเบาๆนะครับไปใช้งานตัวนี้39แรงม้าครับ265,000 บาทนะครับจองวันนี้นะครับรับส่วนลดพิเศษนะครับสำหรับสาขาใหม่นะครับที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับก็รับส่วนลดอีก 10,000 บาทเหลือเพียง 255,000 นะครับ ไปเลย โอเคนะครับ ไมล์ชั่วโมงนะครับไม่ขึ้นนะครับหน้าปัดไม่ขึ้น สีผมเก็บใหม่นะครับสีเก็บใหม่สีเครื่องยนต์เก็บใหม่ นะครับ น้ำไม่ดันนะครับ เดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์นะครับ ชัดเจนครับแน่นๆไม่หลวมไม่ไอนะครับสนใจมาดูรถได้ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับสาขาใหม่นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีไปมาไม่ถูกโทรหาผมก่อนนะครับที่ 0918611191 นะครับขอบคุณครับ